สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า Swiss Army Backpack ของที่ร้าน Bag Army นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้ของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ แล้วก็สี Coffee Brown นะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ โดดเด่นยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูตอนนี้เลยนะครับ ขอเอาตัวกระเป๋าสีน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยดูจากภายนอกนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี cap top แบบนี้นะครับ เป็นฝาด้านบนนะครับ แล้วก็มีสายหนังนะครับ ซึ่งตัวสายหนังเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2 layer ด้านล่างก็จะเป็นกระเป๋า นะครับ เปิดมาเป็นช่องซิปนะครับ ใส่ของได้อย่างนี้นะครับนะช่องซิปใส่ของนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของกระเป๋าก็จะมีตัวรัดนะครับ ให้เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความแน่นนะครับ แล้วก็มีช่องนะครับ ซึ่งจะเป็นยางยืดนะครับ เราอาจจะใส่ของจุกจิกของเราลงไปตรงนี้ได้นะครับ นะซึ่งมีทั้งซ้ายและขวานะครับ และด้านหลังนะครับ ตัวสายสะพายนะครับ ก็จะมี support นะครับ เป็นฟองน้ำนุ่มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว support หลังด้วยอย่างนี้นะครับ เอาละเพื่อนๆเห็นฟังก์ชันภายนอกกันหมดละ ผมจะมารีวิวด้านในให้ดูบ้างนะครับ หลังจากเราเปิดขึ้นมาตัวเปิดนะครับ เป็นดุมแม่เหล็กนะครับ ก็จะทำให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ดุมแม่เหล็กทั้ง 2 อันเลย ทั้งบนและล่างด้วยนะครับ เปิดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับ ให้เราลูดออกมาก่อน ลูดออกมานะครับ เพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันด้านในต่อไปนะครับ กว้างนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ อันนี้คือผมใส่ ของใส่สิ่งของต่างๆ เหมือนกับเวลาเราใช้งานจริงๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสมมุติว่าเราจะใส่คอมพิวเตอร์สักเครื่องนึงแล้วก็ใส่อุปกรณ์สำหรับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับสัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่ว่าในนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ยัดกางเกงยีนตัวใหญ่ลงไปนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราใส่กางเกงยีนลงไปได้ 2-3 ตัวอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบเที่ยวเบาไม่กี่วันนะครับ 2-3 วัน 3-4 วันแล้วแต่ความเขาเรียกว่า <laughs> ความแต่งตัวเยอะของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆแต่งตัวเยอะหน่อยก็ใบนี้อาจจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเสื้อยืดประมาณ 5 ตัวอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะครับกางเกงสักตัวหนึ่งอย่างนี้ได้นะครับ โอเคผมก็จะมี กระเป๋าสัมภาระนะครับ อาจจะใส่พวก underwear หรือว่าใส่พวกหยูกยานะครับ แล้วก็กระเป๋าสัมภาระสำหรับใส่ของที่ใช้ในห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบแชมพูยาสระผมสบู่ whatever นะครับ แล้วก็จะมี เสื้อผ้านะครับ อาจจะเป็นเสื้อยืดนะครับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ เสื้อยืดก็จะมีสักประมาณในนี้ที่ผมใส่มาก็ประมาณ 6 ตัว 5 ตัวนะครับ นี่นะครับก็ม้วนๆเข้าไปตามสไตล์ผมนะครับ มีใส่กางเกงไปสักตัวหนึ่งนะครับหนาๆนะใส่แล็ปท็อปนะครับเป็น MacBook นะครับตัวโปรเลยตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ มีใส่ iPad ลงไปได้นะครับแล้วก็มี charger มีอะไรต่างๆอยู่ในนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ซูมเข้ามาดูไอตัวฟังก์ชันด้านในนะครับตัวแผ่น ตรงนี้นะครับด้านในเนี่ยจะมีช่องใส่ของอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสำหรับรุ่นนี้อาจจะใส่คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับก็ผมจะใช้เป็นการใส่ iPad หรือใส่อะไรมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่เพื่อนๆใส่ลงไปเนี่ยจริงๆแล้วผมแนะนำว่าควรจะต้องใส่ตัว support เป็นซองกันกระแทกลงไปซะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ลงไปนะครับคือมันจะต้องใส่ลงไปในช่องกลางช่อง main นะครับต่อมา ก็จะมีช่องใส่ของอีกนะครับ จุกจิกนะครับอาจจะใส่พวกปากกากุญแจหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับซึ่งก็ จุพอสมควรทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ช่องใส่ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็ดีด้านข้างก็ดีก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้หลากหลายนะครับอาจจะ ต้องดูว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมีอะไรต้องใช้มากมายนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใบนี้ก็เป็นใบที่เหมาะสำหรับ สะพายเล่นอยู่ใช้ในเมืองนะครับไปทำงานไปเรียนหนังสือนะครับหรือว่าไปเที่ยวไม่กี่วันเนี้ยโอเคนะครับสำหรับซีรีส์ของ A8192 นะครับ Swiss Army Backpack เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันตามนี้นะครับอย่าลืมครับมี2สีนะครับก็จะเป็นสี Coffee Brown นะครับแล้วก็สีดำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบการ Presentation เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปผมจะเอาสินค้าตัวใหม่ๆเนี่ยมา present ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ